啊，行入来去了，行入去，这个叫做金福寺，นะวัดไตรมิตรนี่อ่านี่ก็คืออ่าพระก็จะวัดที่นี่ก่อนมืออ่าใช้ได้อ่าใช้ได้พออ่าพอยึดได้就一个塔，啊，毋是也去บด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 啊，就在这就在徛景就在拜个吼，บด啊起来去个吼，起来去个吼，
ทีมนั้นก็จะไม่เรียนเนี่ย
啊，那无一个香啊，这个香啊，土土啊，菜菜起，明明系协啊。明系协啊啊！เดี๋ยวซื้อทูบก่อนซื้อทูบอ่าทูบก่อนฮะเหี่ยวอะไรจะมันอะไรจะมันเนี่ยมาจุด
把这个三年的草。
อ่าอ่าอ่าครับขอบคุณครับอ่าเหนียมละเจกก่อนได้เหนียมละเจกอ่าอ๋อเหนียมละเจกอ่าเรื่องเหนียมเหี่ยวเหนียมเหี่ยว
แล้วจากนั้นซาเตียวเนี่ย
อ่าหมอเรื่องเนี่ยมันก็เลยสิ่งเราบุจอนี่อ่านี่แหละครับวัดสามจีนเขาเรียกว่าวัดไตรมิตรนี่แหละเหมือนกันวัดไตรมิตรเนี่ยวัดไตรมิตรนี่บทวัดไตรมิตรนะอืมก็เหนียมเหี่ยวอ่าอ่าอ่าฮะฮะฮะอ่าอย่าเขียตังอ่ะจะอยู่ฮะอ่าอ่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันนี้ได้มาไหว้พระทองคำอ่าพระทองคำนะแห่งวัดไตรมิตรอ่าช่วงโป๊เจงเราเลี้ยวนะอุจกุยเนี่ย
这是这样，啊，你先念念就
อ่า ฮะช่วงโป๊เชงเหี่ยวช่วงโป๊เจงเสงใจเกเท่งหัวขี่หวกตัวชายเจ็กนี้สี่ขุยเพลงอังสุนใส่ฮี่เต็งมึงลีโลคา
这个我们念他做。
อ๋อฮะ 要行到这个这个，小小小白天啊，这个伊个金佛，金佛今日无无无无不能拜，金佛关，今日关
那就没电啊，
啊，那就么一个位听，
这个
了这个人又过来去这个也去，你个
那个啊，
啊阿妞阿妞阿妞
行行行。
啊。ครับกำลังเดินมาที่พระทองคำแล้วนะพระทองคำวันนี้ปิดนะฮะวันนี้ไม่ได้เปิดให้ไหว้พระทองคำปิดครับวันนี้ปิดปิดมาเป็นปีแล้วกิงนี่กวยบ่อปุงนางป่ายพระทองคำบ่อปุงนางป่ายเนี่ยนี่เรียกว่า
โอ้
กล้วยลอยหวีคนส่วนมากจะไม่เคยเห็น
ฟักทอดเดียวเลย
อ้าวเลื่อยแก่หลัวก็ถ้อยเลยเดี๋ยวถ้อยได้เนี่ยเนี่ย
เออ
เป็นกล้วยลอยหวีส่วนมากก็
ยังไม่เคยเห็นเลย
คน ไม่เคยเห็นนี่แหละครับกล้วยลอยหวีนี่วันนี้อ่า
จำจางแปลงอยู่
โชคดีมากเออคือพันธุ์ของมันอ่ะเรียกว่ากล้วยลอยหวี
เดี๋ยวเขาเกี่ยวติดกับ
ห่อห่ออีมึงอุใจนี่ไง
ใจคอจะใจอยู่เจ๋ง
ไอ้หอบอยเจ้าอูนังบอย
เหรอ
อูนังบอย
อ๋อ
叫做กล้วยลอยหวีอย่างนี้เรียกว่ากล้วยลอยหวี
เออเจ๋งแตกต่างกับถอยดู
อืมอีเรามึงขาอุตีหึอุตีหึอยู่หอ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 เจ๋งอ่ะนี่จะอุตีหึ
อ้าว好好就跳放波
อ่า
跳紧。
อันนั้นกล้วยนี่นั่งอย่างจุดเลยอ่ะนั่งอ่ะ非常少，นั่ง也袂做啊，这个叫做天公生，大呢天公生啊，天公生红人来红了少啊，你知啊，入这个呢？也我做乜过来过来过来这个，呃，知入一哦。哦。